สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่ตอบชัดหลังถูกถามยิวดูว่างไม่ทำงานตำรวจแล้วเหรอยังคงมีเรื่องให้ชาวเน็ตสงสัยแบบรายวันสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ล่าสุดโพสต์ภาพแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลชาวเน็ตก็เข้ามาถามเป็นตำรวจทำงานไหมเห็นดูว่างตลอดโดยในโพสต์หนึ่งของสาวเจนนี่ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพของหนุ่มยิวฉัตรมงคลพร้อมแคปชั่นว่าภูมิใจในตัวคุณนะแต่ชาวเน็ตกลับเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าแล้วไม่ทำงานตำรวจแล้วหรอครับเห็นตำรวจคนอื่นไม่ว่างแบบนี้หรือออกแล้วครับอยากรู้ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอบกลับว่าทำตลอดค่ะทำตามเวลาราชการปกติเลยค่ะแต่ชุดราชการไม่สามารถลงรูปมั่วซั่วได้ยิ่งเป็นตำรวจ3จังหวัดยิ่งต้องระมัดระวังค่ะแต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ยินดีพาลงไปพื้นที่ไปดูได้ค่ะงานนี้เรียกได้ว่าชาวเน็ตอยากรู้อะไรตอบให้แบบหมดเปลือกจริงๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ